สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวัวนะครับ เป็นวัวลูกผสมครับ นี่ครับ เป็นวัวลูกผสมเป็นผลงานของ เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับลูกไอ้พริกแดงครับนี่เป็นเพศเมียครับ ผลงาน เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับตัวนี้พร้อมย้ายบ้านนะครับ นี่ครับ ผลงาน เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับ มีใบมีหลอดครบนะครับ นี่ครับดูครับ นี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ สาว เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับมีใบมีหลอดครบครับ แม่ก็โน่นครับแม่ครับ ลูกสาว เอส เค ห้าแปดหนึ่งพริกแดง สามหมื่นห้าพัน บาทครับใบหลอดครบครับ ท่านใดที่สนใจก็มาดูตัวจริงได้ครับที่บ้านเขาดินใต้ครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ นี่ครับสวยงามๆครับ นี่ก็เป็น เอฟ หนึ่ง แล้วครับนี่เลือกได้ครับวัว เอฟ หนึ่ง แม่ก็อยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ หน้าสวยหนังหนาสีได้ครับแข้งขาก็ดีครับ สวยงามครับดูท้าย กกหางครับดู หางดู สามหมื่นห้าพัน บาท หลอดใบครบครับ นี่ สวยงามครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ สีแดงๆสวยๆครับสาว เอส เค ห้าแปดหนึ่ง สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ขอขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ